กราบสวัสดีนะครับ มีรักแฟนพระนะครับและ FC ทุกท่านเลยนะ สวัสดีนะครับ เช้า วันพฤหัสบดีนะครับ EP นี้ก็ EP 31 นะครับ เรามาชมพระหลวงพ่อเงินกันนะครับ แล้วก็มีสายนครปฐมนะครับหลวงปู่นาคห้วยจระเข้ปิดตา โอ้โหองค์นี้สุดยอดปึ๊กเลยนะครับ มานะครับ มาชมองค์แรกเลยแล้วกันนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ นี่ครับพระผมพระบ้านนะ ไม่ใช่พระสนามแน่นอนนะครับ พวกบางคนซื้อไปชอบนะครับ ก็มาซื้อต่อนะครับองค์เป็นแสนผมก็ขายนะผมบอกให้นะครับ เคยขายมาแล้วนะ ไม่ใช่ว่าไม่เคยขายนะ นี่ครับ ปิดตานะครับ หลวงปู่นาคห้วยจระเข้ครับนี่ ยันลึกๆเลยนะครับ ยันลึกๆเลยนะ ครับเนื้อน่าจะเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ แบบนี้ตกไม่ได้ตกแตกเลยนะ ส่วนมากพระที่จะแท้ๆเจอนะครับเนี่ยจะเหมือนกับมีรอยระเบิดออกมาอย่างเงี้ย เขาเรียกรอยอะไรนะรอยแบบรอยเหมือนลอกๆอ่ะนะครับเหมือนกับ โลหะเขาระเบิดออกมานะเขาเรียกอะไรผมก็เรียกไม่ถูกนะเนี่ยอย่างเงี้ย ครับเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับเห็นไหม อย่างเงี้ย ส่วนมากจะเจอนะอย่างเงี้ยนะครับ ยันชัดเจนนะครับ เนี่ยคมชัดเจนนะครับหลวงปู่นาค นี่ นะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ผมขายไม่เคยประกันนะดูว่าชอบเอาละกันนะครับ แต่ก็ผมขายได้ตลอดนะครับ พวกเสียลำปงลำปางทางนู้นทางเชียงใหม่นะมาซื้อหลวงพ่อเงินเยอะเหมือนกันนะ เขารู้ชอบแล้วก็ผมก็บอกพระบ้านพระบ้านจริงๆนะ นี่รายการแรกนะครับ รายการที่สองเป็นรูปหล่อขี้ตาห้าชายเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนะครับ ที่สำคัญนะผมขออนุญาตเปิดไฟอีกดวงนะ ที่สำคัญนะ พวกเนี้ยนะเม็ดลงเม็ดแร่มีนะครับดำๆนะเม็ดแร่เนี่ยอย่างเงี้ยเม็ดแร่ดำๆอ่ะ เม็ดแร่มีนะสำคัญอ่ะเนี่ย เห็นได้ชัดชัดเจนยิ่งหน้าอกเห็นได้ชัดเลยนี่ดำๆเนี้ยเห็นได้ชัดเลยเม็ดแร่ นะครับขี้ตาเป็นเม็ดเลยนะครับคราบโคนคราบขี้เบ้าเดิมๆอันนี้คือเนื้อเงินนะผมต้องบอกก่อนอันนี้เนื้อเงินนะครับ นี่ ผมได้มาวันแรกนะผมถ่ายสตูมาพวกก็ต่อผมละ 8-9 พันได้ไหมขอแบ่งเอาไปนะผมก็โอ้ ผมก็ยังชอบอยู่ นะครับยิ่งก้นสำคัญสุดเลยดูก้นนะครับ ก้นแบบนี้สำคัญสุดเลยนะครับ เนื้อเงินนะผมบอกก่อนเลยว่าเนื้อเงินนะครับขี้ตาห้าชายหายากนะครับเนื้อเงิน นะครับเนื้อเงินนะเนื้อเงินนะบูครับ การประกบข้างสำคัญนะครับชัดเจนดีนะครับเส้นสังทรงสังกติคมๆนะครับนะคมๆเลยเป็นริ้วเลยคมๆเลยนะครับ จมูกโด่งๆนะครับนะจมูกโด่งๆนะครับนี่ครับข้าวขี้ดงขี้ดินยังติดอยู่เลยนะครับ หล่อนะครับต้องอ้วนๆอวบๆนะครับถ้าผมผอมนี่เสร็จเลยนะครับ นี่ ชอบก็โทรมานะกันเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ 0984430553 นะครับ นะ องค์ต่อไปเลยนะครับเป็นขี้ตาสี่ชายเล็กนะครับขี้ตาสี่ชายเล็กนะครับ อันนี้ผมดูแท้ครับส่วนตัว สี่ชายเล็กนะครับ ขี้ตาสี่ชายเล็กนะ นี่ครับล่ำๆนะ นี่ นะครับชอบโทรมานะครับ ผมการ์ตูนเมืองจันทร์นะบ้านอยู่จันทบุรีแต่ว่านะครับมาซื้อบ้านอยู่นะครับ อยู่รังสิตนะฮะ พิจิตรบ้านตาผมก็อยู่นั่นนะครับนะ นี่ครับห้าชายอีกแม่พิมพ์หนึ่งนะครับ เนื้อออกแดงๆนะครับเนื้อออกสาแดงนะครับเนื้อออกแดงๆอมเหลืองเห็นไหมอมเหลืองๆนะครับมีเขียวๆปะปนอยู่ นะครับ ผมบอกให้นะองค์นี้นะครับพลิกก้นมาแท้เลยนะครับอย่างนี้แท้เลยนะครับแท้ดูง่ายเลยครับ ผมชอบพระนะครับเดิมพระสวยนะผมบอกไว้ก่อนนะหลวงพ่อเงิน นะครับบางคนก็ชอบพระช้ำนะ พระดูง่ายแต่ผมชอบพระเดิมๆนะครับเดิมๆนะครับเข้าใจดูเข้าใจง่ายนะครับนี่เดิมๆจริงๆนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ ก้นอย่างนี้นะครับ นะฮะ นะครับสนใจนะครับโทรมานะครับ 0984430553 นะครับนี่ อีกองค์หนึ่งเขาเป็นพิมพ์บี องค์นี้แท้ดูง่ายแบบสบายตาดูปากเจอๆนะครับปากแบบรอยยิ้มแบบชัดเจนท่านยิ้มแบบยิ้มหวานเลยนะครับเห็นไหม ดูสาดูสนิมเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเลย นี่อันนี้คือพิมพ์บีครับมีมือรองนั่งนะครับ สังติคมๆเห็นไหม สาแดงเป็นจ้ำเนี่ยเห็นไหมเป็นจ้ำเป็นจ้ำดู องค์นี้สวยมากเลยนะครับ มือใหญ่ที่ถามมาเลยนะเนี่ยผมจะบอกให้ล่ำเห็นไหมล่ำ เอาเป็นว่าสวยองค์นี้สวยจริงๆนะครับไม่ได้สวยเล่นๆสวยจริงๆนะครับ ดูครับ ก้นนี่สำคัญนะเป็นเกล็ดๆเลยก้นอ่ะเป็นเกล็ดๆเลยนี่ นี่ฮะ สวยสมบูรณ์นะครับ องค์นี้อาจจะเปิดแพงหน่อยนะครับนี่ ชอบผมชอบนะเจองี้ชอบซื้อเลยนะครับ ใครดูแท้นะครับดูชอบก็ซื้อไปอันนี้คือพิมพ์บีนะครับ นะ ดูไม่เป็นพาคนมาซื้อนะครับนะพาคนเป็นมาดูมาซื้อนะครับ นี่ครับ โคตรสวยเลยดู โอ้โหสวยจริงนะครับองค์นี้ นะครับมาหมดละถ้าใครชื่นชอบนะครับพระ นะครับหลวงรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับนะ หลวงพ่อเดิมเนี่ยทักมาได้นะครับนะทักมาได้โทรมาได้ 0984430553 นะครับ ผมจะบอกให้นะแล้วผมจะบอกอีกครั้งนึงนะพระผมไม่ใช่พระสนามแน่นอน พี่ลองเดินสนามดูพี่เจอแบบนี้หรือเปล่านะครับ นะฝากไว้คิดอันนี้คือพระบ้านจริงๆนะครับหลุดรั่วเยอะนะครับอยู่ที่คนดูเป็นหรือเปล่านะครับ โอเคครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ